ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ 1 ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บริหารงานโดย นางวิชุดาโชคภูเขียว ผู้อำนวยการ และนางสาวพันธิพาจันทร์ประตูมร รองผู้อำนวยการ ใช้หลักการบริหารแบบการมีส่วนร่วม โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล ผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 รางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากสำนักบริการวิชาการ สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย สถาบัน AIT เนื่องในโอกาสเข้าร่วมโครงการวิจัยเพื่อประเมินผลกระทบของโครงการนักกีฬาอนุชนสเปเชียลโอลิมปิกในประเทศไทย ในปีพ.ศ. 2561 ถึง 2562 กลุ่มบริหารวิชาการ ประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ประชุมจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ปีการศึกษา 2565 สำหรับนักเรียนใหม่ จัดประชุมจัดทำแผนให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ปีการศึกษา 2565 ประชุมคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดอบรมโครงการเสริมสร้างพลังการเลี้ยงดูสู่พัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กพิการ จัดอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนประจำปีการศึกษา 2565 นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมของเด็กพิเศษแต่ละประเภทของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมการเรียนการสอนณศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ เทศบาลตำบลเสาธงหิน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและพัฒนาอาชีพ ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและพัฒนาอาชีพ การแปรรูปอาหาร การทำกล้วยฉาบ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำปีการศึกษา 2565 ณ The Field Animal Dream และหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 การศึกษาพิเศษ ภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดราชบุรี โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ปีการศึกษา 2565 จัดการประชุมผู้ปกครองกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 จัดกิจกรรมอบรมผลิตสื่อนวัตกรรมประจำปีการศึกษา 2565 นำนักเรียนเข้าร่วมเปิดบ้านศรีสังวาล โรงเรียนสร้างสรรค์ประจำปี 2566 โรงเรียนศรีสังวาล เข้าร่วมงานเปิดบ้านวิชาการณโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมงาน Open House เปิดบ้านวิชาการประจำปีการศึกษา 2566 ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการ นิเทศติดตามและประเมินผล การเรียนการสอนของครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรี ที่ปฏิบัติงานในโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ปีการศึกษา 2565 การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล ตามโครงการพัฒนาความเข้มแข็งในการบริหารจัดการเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก เข้านิเทศโรงเรียนที่จัดห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ จัดการประชุมการส่งต่อนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 นำนักเรียนสมัครเรียนณโรงเรียนศรีสังวาล นำนักเรียนสมัครเรียนณโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาดูแลช่วยเหลือนักเรียนกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามโครงการเสริมสร้างพลังการเลี้ยงดู สู่การพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กพิการ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางจังหวัดกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนในจังหวัดนนทบุรีระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 เมษายน พุทธศักราช 2566 เพื่อนิเทศติดตามพัฒนาการของนักเรียนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนร่วมกับทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลศรีธัญญา คณะครูเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจ แนวทางระบบประกันคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และส่งเสริมการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี ฝึกทักษะประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงช่วงปิดภาคเรียน นักศึกษาคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นำนักเรียนไปประเมินความสามารถพื้นฐานเพื่อส่งต่อนักเรียนพิการไปโรงเรียนเฉพาะความพิการจำนวน 13 คน ณ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี กิจกรรมสะท้อนผลหลักสูตรประถมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พุทธศักราช 2562 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 2 พ.ศ. 2565 โดยมีผู้ปกครอง นักเรียน และคณะครูเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น ผลการส่งต่อผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเฉพาะความพิการ 28 คน โรงเรียนเรียนรวม 12 คน ศูนย์การศึกษาพิเศษ 3 คน ส่งต่อสู่สังคม 9 คน รวมทั้งหมด 52 คน กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ ประชุมการจัดทำคำเสนอขอตั้งงบประมาณ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำคู่มือแนวทางปฏิบัติงาน การควบคุมภายในสถานศึกษา ต้อนรับคณะทำงานติดตามเร่งรัด การเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ จังหวัดนนทบุรี โครงการงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ 2566 ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำปีการศึกษา 2565 โครงการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศระบบคอมพิวเตอร์พัฒนาองค์กร ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี กลุ่มบริหารทั่วไป รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปี 2565 ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการส่งเสริมสุขภาพเด็กกลุ่มเปราะบาง เด็กพิเศษ พิการ เด็กสถานพินิจ เด็กด้อยโอกาส สามเณร ในเขตสุขภาพที่ 4 กิจกรรมวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมอบรมซ้อมหนีไฟและการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการสถานศึกษาปลอดภัยของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 กิจกรรม Big Cleaning Day โครงการสถานศึกษาปลอดภัยของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมวันมาฆบูชาประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมตรวจสุขภาพ โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ประจำปี 2565 โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบางบัวทอง กิจกรรมวันสงกรานต์ประจำปีการศึกษา 2565 นำนักเรียนเข้าร่วมงานวันคนพิการสากลจังหวัดนนทบุรี ประจำปี 2565 กลุ่มบริหารงานบุคคล ศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี โครงการส่งเสริมสุขภาพครูและบุคลากรประจำปีการศึกษา 2565 โครงการพัฒนาครูและบุคลากร กิจกรรมอบรมเสริมศักยภาพบุคลากร ความรู้ดีมีไว้แบ่งปัน ประจำปีการศึกษา 2565 โครงการพัฒนาครูและบุคลากร กิจกรรมอบรมเทคนิคการให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษประจำปีการศึกษา 2565 โครงการพัฒนาบุคลากร กิจกรรมอบรมการจัดทำวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 โครงการพัฒนาครูและบุคลากร กิจกรรมอบรมการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ RTI ประจำปีการศึกษา 2565 การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตำแหน่งข้าราชการครู ครั้งที่ 1/2566 การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการ และครูอัตราจ้าง ครั้งที่ 1/2566 ขอแสดงความยินดีกับ ดร.วิชุดาโชคภูเขียว ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ในโอกาสได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นประจำปี 2565 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นางพัสชนบุญคง ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ในโอกาสได้รับรางวัลประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี 2565 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นางผานิชยังประภา ครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี ในโอกาสได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ปี 2566 นางพานิชยังประภา ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ประจำปี 2566 จังหวัดนนทบุรี นางสาวเยาวลักษณ์ไวยทารี ในโอกาสได้รับรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 20 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.วิชุดาโชคภูเขียว ในโอกาสได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น นางสาวปวีณาใจขันทะ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับจังหวัด นางสาวนัญชยาพันเพ็ง และนางสาวภูสนิสาธรชัย รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2566 สิบเอกเอกชัยทรงศิริและนางพิมพ์ใจชาญวิรัตรางวัลบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นประจำปี 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี นางสาวพิชยากรกุศลการ นางเพ็ญพักแก้วจรูน นางสาวปวีณาใจขันทะ และสิบเอกเอกชัยทรงศิริ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประจำปี 2564 โดยสำนักนายกรัฐมนตรี ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนนทบุรี มีค่านิยมองค์กรร่วมกันว่า มีจิตวิญญาณความเป็นนักบริการ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ มุ่งมั่นสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง